วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
ที่มาไลฟ์วันนี้นี่มีเรื่องสำคัญอยู่ก็คือว่า เจาะประเด็นของรายการเจาะประเด็นแล้วก็ขึ้นหัวเรื่องแล้วว่าพรหมเฮง ก็คือถ้าคนที่ ตามในไลน์กลุ่มเนี่ยเราจะ คนที่ไม่ได้ตามในไลน์กลุ่มเราโพสต์เฟซส่วนตัวไปเกี่ยวกับเรื่องประวัติความเป็นมาของวิชาพรหม ของสายท่านอาจารย์เฮงไพวัน แล้วก็เราได้ไปอยู่ในพิธีที่ทำการปลุกเสก พระพรหม ของสายท่านอาจารย์เฮงไพวันกับ สายพ่อป่องนวมานาของบ้านมีดี ก็คือเขาจับมือกันแล้วก็สร้างพรหมขึ้นมารุ่นหนึ่ง คือพรหมของท่านอาจารย์เฮงเนี่ย ในวิชาเขาได้บอกแล้วว่า เอ่อเป็นพรหม พรหมในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นพรหมที่เป็นทิพวิญญาณ การการเวียนว่ายตายเกิดเราในพุทธศาสนาเนี่ยเขาบอกแล้วว่า เอ่อเรา ยังไง เราอาจจะมีพันธชาติผูกพันกับจิตที่เป็นทิพย์เป็นวิญญาณเป็นพรหม อาจจะเป็นอดีตพ่อแม่พี่น้องลูกเมียที่ไปเสวยชาติเป็นพรหมอยู่ณปัจจุบันนี้ พรหมมาที่นี้ก็คือเราลึกถึงหรือน้อมนำจิต ให้เรานึกถึงพรหมที่เขาสำเร็จที่เคยมีพันธชาติผูกพันให้ส่งผล เกื้อหนุนค้ำชูเราให้ชีวิตเราเนี่ยรอดพ้นจากอบายอบายภูมิทั้งหมดในเรื่องของความเจริญ เกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บโรคทุกโรคที่เราตกทุกข์ได้ยากอยู่เนี่ย ขอบารมีพรหมมาหนุนนำชีวิต ให้ให้ดีขึ้น วิชาสายพรหมของท่านอาจารย์เฮงเนี่ย ในสมัยอดีตนี่ถ้าพูดถึงฆราวาส ที่มีเครื่องรางของขลังก็หนึ่งในนั้นก็จะมีอาจารย์เฮงไพวัน ที่ออกเหรียญพรหม ก็คือมีเหรียญโล่เหรียญรูปไข่เหรียญรัศมีพรหมก็คือมีสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดรูปไข่แล้วก็เหรียญโล่แล้วก็มีผ้ายันพรหม แล้วก็มีตะกรุด โอ้มีมีเครื่องรางของขลังออกมากมายแต่ยกตัวอย่างเหรียญพรหมของท่านอาจารย์เฮงเหรียญโล่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นสามกษัตริย์ก็เหรียญเป็นล้าน ถึงหลายล้านเลยถ้าสวยๆ เราจะเห็นว่าค่านิยมเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างแพงเกิดมาจากประสบการณ์ที่คนเอาไปบูชาแล้วค่อนข้าง อ่าค่อนข้างเห็นผลไปในแนวทางที่ดีมากๆอ่ามันก็เลยกลายเป็นที่ความต้องการของคนรุ่นใหม่ ผนวกกับวิชาสายพรหมของท่านอาจารย์เฮงเนี่ยก็มีการสืบทอดมาเป็นรุ่นๆ อ่าก็รวมไปถึงหลวงปู่ศรีวัดสแกที่มีชื่อนะก็มีหลวงปู่ศรีวัดสแกพรหมของหลวงปู่ศรีวัดสแกรุ่นแรกๆก็มีราคาแพงมาก เหมือนกัน แล้วก็ไม่ว่าจะพรหมอาจารย์เฮงหรือพรหมหลวงปู่ศรีเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ปลอมเนี่ยใกล้เคียงมาก ใกล้เคียงมากส่วนหนึ่งก็เลยทำให้คนเนี่ยกลัว ในการเก็บในการเก็บหรือเอามาเช่าบูชาติดตัวเนี่ยก็กลัวว่ามันจะปลอมหรือเสริม อพอมาในยุคภายหลังเนี่ย วิชาสายพรหมท่านอาจารย์เฮงก็ยังมีการสร้างอยู่ตลอดเวลา จะมีการสร้างอยู่ตลอดเวลาแต่ เสียงอะไร อ๋อตกใจเลย ก็มีการสร้างอยู่ตลอดเวลาแต่ แต่ก็หาจุดจบยาก หาจุดจบและวิธีกรรมที่ครบถ้วนได้ยากเพราะการ การเสกพรหมเนี่ย ในตำราเนี่ยเขาเขาจะเดินตารางเป็นรัตนมาลา ก็คือขึงเหมือนต้องนิมนต์พระจำนวนมากในการสวดรัตนมาลา เพื่อเพื่อเป็นไปตามตำราวิชาโบราณ แล้วก็พูดพูดก็พูดมันหาคนที่ลงทุนทำแบบนั้นน่ะได้น้อยน้อยมากและให้ถูกต้องด้วยยิ่งยากมาก คราวนี้ พยัญพรหมที่เราเคยพิมพ์ออกไปเนี่ยก็มีสมาชิกเนี่ยมาเช่ากันเป็นจำนวนมากเลย ก็มีมาติดต่อทางเพจทางร้าน รายการมันตระสยามเนี่ย เนื่องจากว่าตอนที่เขาทำพิธีเนี่ย เราเป็นคนที่ดูแล เราเป็นคนที่ดูแลให้สมาชิก บ้านมีดีกับคนที่สนใจทั้งหมดเนี่ยเช่าพยัญพรหม แล้วก็ เราก็ได้เอาเงินเราที่มีอยู่ตอนนั้นน่ะในวันนั้นเลยเนี่ยเช่าออกมาหลังจากที่ทุกคนไม่เช่าแล้วส่วนหนึ่ง และคราวนี้พอมีความต้องการของสมาชิกเพิ่มเนี่ยเราก็ไปล่าซื้อมาจากคนอื่นอีกเหมือนกัน อย่างเหรียญพรหมเนี่ย ที่เราที่ที่เราจะมาพูดถึงวันนี้เนี่ยเป็นเหรียญโล่เล็ก อันนี้ก่อนให้ดูก่อน อันนี้ไม่รู้เห็นชัดไหม มันสะท้อนเลยนะ นี่ ชัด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  เป็นเหรียญเอานี่ดีกว่าเอาออกจากกล่องนะ มันยังไง เป็นเหรียญโล่เล็ก เหรียญโล่เหรียญเล็ก เห็นไหม เป็นเหรียญโล่เหรียญเล็กขนาด นิ้วเรายังใหญ่กว่าเลย อ่าอันนี้เป็นเนื้อชนวน เนื้อชนวนอันนี้เป็นเนื้อชนวนนะ ไฟมันสะท้อนนะ อ่ะ เนี่ย เออปึ๊บปึ๊บอันนี้เป็นเนื้อชนวนเป็นเหรียญโล่เล็ก ยันเนี่ยเป็นยันของท่านอาจารย์เฮงกับยันของบ้านมีดีมารวมกันเลย อ่าเพราะฉะนั้นนี่ อันนี้เป็นเนื้อชนวนมวลสารเนี่ยนะเป็นเนื้อชนวนค่อนข้างมีน้อยและหายาก อันนี้ไปไล่ซื้อเข้ามา ไปไล่ซื้อมาจากหลายๆคนเลย ไปไล่ซื้อเข้ามาจากหลายๆคนเพื่อ เอามาให้รายการมันตสยามสมาชิกรายการมันตสยามที่สนใจ อย่างที่บอกว่าอาจารย์แขกเนี่ยเปลี่ยนเปรียบเสมือนเป็นแม่เป็ดลูกเป็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุมงคลถ้าไม่ใช่รายการมันตสยามเนี่ย เราจะต้องเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในนั้นหรือเป็นคนที่หรือวัตถุมงคลรุ่นนั้นๆเนี่ยเราต้องรู้ประวัติความเป็นมาเป็นไปเป็นอย่างดี เราถึงจะมาแนะนำให้กับสมาชิกรายการมันตสยามเช่าถ้าไม่ใช่วัตถุมงคลอาจารย์แขกเหรียญพรหมนี่ไม่ใช่เหรียญพรหมของอาจารย์แขกนะบอกก่อนเลยไม่ใช่เหรียญพรหมของอาจารย์แขก เป็นเหรียญพรหมเนี่ย เหรียญพระพรหมสี่หน้า ท้าวสหบดีพรหมเนี่ย มหาพลผู้คำผู้คู่พระพุทธศาสนา นี่เขามีเขียนเลย สุดยอดวัตถุมงคลดีนอกดีใน เนื้อชนวนโลหะศักดิ์สิทธิ์เนี่ย อันนี้เราไปตามกลับมามีร้อยองค์ อ๋อเหรียญพรหมเมื่อกี้มี inbox ถามมาราคาบอกไปเลยก็ได้อันเนี้ย อันนี้เป็นเหรียญชนวนมีร้อยเหรียญ เหรียญละ สองพันห้าร้อย บาท มีร้อยเหรียญเท่านั้นนะ มีร้อยเหรียญคุมกันให้ดีๆนะกูไม่มีตังค์ไปซื้อคืนให้พวกมึงนะ มีร้อยเหรียญเหรียญละ สองพันห้าร้อย บาท เหรียญเนื้อนวะโลหะมหาชนวนเหรียญโล่พรหมมันจะมีโค้ดสองตัวตอกอยู่ที่เข่าสองข้าง ถ้าเป็นเนื้อทองแดงมันจะตอกอยู่ที่บนมือสองข้าง อันนี้เป็นเหรียญเนื้อนวะชนวน เหรียญละ สองพันห้าร้อย บาทมีร้อยเหรียญเท่านั้น อันนี้ก็คือวัตถุมงคลที่หลายๆคนรอคอยและอยากได้ถามว่าเหรียญพรหมดีไหม เหรียญพรหมนี่อย่างที่บอกไง ถ้าคนเรามีเมตตากรุณาวิตาเบกขานะ กับเพื่อนร่วมโลก ไม่มีในโลกมนุษย์ไม่มีเรื่อง คนเราถ้ามีเมตตากับคนอื่นมันก็ไม่โกรธละ มีเมตตามีมุทิตามีเบกขาคือมันจะไม่เกิดเรื่องเลย ก็คือพรหมเนี่ยมันสอนเรื่องความเชื่อไว้ แต่ในเรื่องความเชื่อของหลักวิชาสายพรหมของอาจารย์เฮงเนี่ยเขาเชื่อว่า พ่อแม่เราที่เคยเป็นอดีตชาติที่เคยเกื้อหนุนกันมาและเขาสำเร็จของเขาขึ้นไปเสวยชาติเป็นพรหมเนี่ย การที่เราพกเหรียญพรหมสายอาจารย์เฮงเนี่ย เราจะได้อานิสงส์จากคุณจากพรหมเวลาอธิษฐานเนี่ยเราให้เรานึกถึง อ่าพรหม อ่าพรหมที่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติพี่น้องเคยที่เกื้อหนุนกันมาเนี่ยที่เสวยชาติเป็นพรหมอยู่ขอให้มาส่งเสริมตัวข้าพเจ้าในชาตินี้ ให้หลุดพ้นจากวิบากกรรมที่ข้าพเจ้าเจอหรืออยากจะได้อะไรก็ให้ขอไปให้มันขอแล้วก็ทำบุญ สายพรหมนี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องทำบุญ ขอแล้วก็ทำบุญเกิดความเมตตาสงสาร ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากแล้วก็ทำบุญ
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟมันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟมันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ